เคยได้ยินกันไหมครับว่าห้ามใช้น้ำเดือดจัดๆร้อยองศาเซลเซียสชงกาแฟเด็ดขาด เพราะจะทำให้กาแฟไหม้ เป็นความเชื่อที่แบบว่าอยู่คู่กับวงการกาแฟมานานมากเลย แต่เอ๊ะ มันเป็นเรื่องจริงแค่ไหนกันนะ วันนี้แหละครับเราจะมาทลายความเชื่อนี้กันด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย แล้วมาดูกันว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในการวิเคราะห์นี้เราจะค่อยๆเดินทางไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากการไปดูตำนานเรื่องน้ำร้อนลวกกาแฟกันก่อน แล้วค่อยไปเจาะลึกเรื่องหลักฟิสิกส์ในถ้วยกาแฟ จากนั้นเราจะไปทำความเข้าใจกันว่าทำไมถึงบอกว่าน้ำร้อนเป็นแค่กระจกเงา แล้วก็จะเปลี่ยนมุมมองว่าอุณหภูมิน่ะมันคือเครื่องมือไม่ใช่กฎตายตัว และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่าใน dripper จริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ตำนานเรื่องน้ำร้อนลวกทำไมเราถึงถูกสอนให้กลัวน้ำที่อุณหภูมิร้อยองศากันนักกันหนา คือหลายคนมองว่าตัวเลขเนี้ยมันเหมือนเป็นเส้นแบ่งเลยนะ ระหว่างชงกาแฟได้ perfect กับชงพังไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย อยากให้ลองวางความเชื่อเดิมทุกอย่างลงก่อน แล้วกลับมาที่คำถามที่มันเรียบง่าย และเป็นพื้นฐานที่สุดเลย แต่คำถามนี้ทรงพลังมากๆเลยนะ ก็คือ กาแฟเนี่ยมันสามารถไหม้ซ้ำเป็นครั้งที่สองได้จริง ๆ เหรอ และไอ้คำถามเมื่อกี้นี่แหละครับ ที่จะพาเราไปสู่ส่วนที่ สอง นั่นก็คือหลักฟิสิกส์ในถ้วยกาแฟ ตรงนี้แหละครับที่เราจะมาเปิดเผยความจริงที่เป็นสากลมากๆ เป็นกฎที่ทำให้ความเชื่อเรื่องกาแฟไหม้ซ้ำสองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยในทางกายภาพ นี่เลยครับกฎข้อแรกของเทอร์โมไดนามิกส์ที่บอกไว้ชัดเจนมาก ๆ ว่า วัตถุที่ผ่านความร้อนที่สูงกว่าไปแล้ว จะไม่สามารถไหม้ซ้ำได้ที่อุณหภูมิต่ำกว่าเดิม ย้ำอีกทีนะครับ นี่ไม่ใช่ความคิดเห็น ไม่ใช่ความเชื่อ แต่มันคือกฎของฟิสิกส์เลย ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองมาดูตัวเลขเปรียบเทียบกันจะๆเลยดีกว่าครับ ตอนที่เมล็ดกาแฟถูกคั่วเนี่ยเขาใช้อุณหภูมิสูงถึง ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะ ในขณะที่น้ำเดือดสุดๆ แล้วเนี่ยก็มีอุณหภูมิแค่ร้อยองศาเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าพลังงานมันต่างกันคนละเรื่องเลย ดังนั้นนะครับ ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ในทางกายภาพแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่น้ำร้อนร้อยองศาจะไปเผากาแฟให้ไหม้ได้อีก คือพลังงานความร้อนของน้ำเดือดมันไม่สูงพอที่จะไปทำลายโครงสร้างของเมล็ดกาแฟให้เกิดการเผาไหม้ซ้ำได้นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงคิดในใจแล้วล่ะว่า เอ้า ถ้ามันไม่ได้ไหม้แล้วทำไมกาแฟที่ชงด้วยน้ำร้อนจัดๆ มันถึงมีรสชาติขมๆติดไหม้ล่ะ โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และคำถามนี้แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกขึ้นในส่วนที่ สาม นี้ น้ำร้อนเป็นเพียงกระจกเงา คืออย่างนี้นะครับ สิ่งที่น้ำร้อนจะทำจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้ไปสร้างรสชาติไหม้ขึ้นมาใหม่นะ แต่มันคือการเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่แล้วในเมล็ดกาแฟออกมาแบบหมดเปลือกเลยต่างหาก มันไปสกัดเอาสารที่ให้รสขมออกมาเร็วขึ้นทำให้ข้อบกพร่องหรือ defect ของเมล็ดมันชัดขึ้นมา ดึงรสชาติโทนลึกๆ ของกาแฟคั่วเข้มออกมา แล้วก็ไปขยายรสฝาดของเมล็ดกาแฟที่คุณภาพไม่ค่อยดี ให้มันเด่นชัดขึ้นมา และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ น้ำร้อนไม่ใช่ศัตรู มันคือกระจกที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเมล็ดกาแฟออกมา เพราะฉะนั้นรสชาติที่เราได้สัมผัสน่ะมันก็คือความจริงของเมล็ดกาแฟนั้นๆ ที่ถูกน้ำร้อนส่องให้เราเห็นอย่างชัดเจนที่สุดนั่นเองครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าน้ำร้อนไม่ได้เผากาแฟ แต่แค่เปิดเผยรสชาติของมันออกมา ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าครับ มาดูกันที่ส่วนที่ สี่ ครับ อุณหภูมิในฐานะเครื่องมือไม่ใช่กฎตายตัว เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจความร้อนในระดับพลังงานจลน์กัน ถ้าเราซูมเข้าไปดูในระดับโมเลกุลเลยนะ อุณหภูมิจริง ๆ แล้วมันก็คือพลังงานจลน์นั่นแหละครับ น้ำที่ร้อนกว่าก็หมายความว่าโมเลกุลของน้ำมันเคลื่อนที่เร็วกว่า มีพลังงานสูงกว่า มันเลยสกัดรสชาติออกมาได้แบบทรงพลัง ส่วนน้ำที่เย็นลงมาหน่อย โมเลกุลมันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง การสกัดมันก็จะนุ่มนวลกว่า มันก็แปลว่า อุณหภูมิมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องมือให้เราเลือกสกัดรสชาติได้นะครับ อย่างกาแฟคั่วอ่อนที่เมล็ดมันยังแน่น ๆ อยู่ ก็อาจจะต้องการน้ำที่อุณหภูมิสูงหน่อย สัก เก้าสิบสามถึงเก้าสิบหก องศา เพื่อใช้พลังงานเจาะเข้าไปสกัดรสชาติออกมา แต่ถ้าเป็นกาแฟคั่วเข้มที่เมล็ดมันเปราะแล้ว การใช้น้ำอุณหภูมิต่ำลงมาหน่อย อย่าง แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสาม องศา ก็จะช่วยสกัดอย่างนุ่มนวล แล้วก็ช่วยซ่อนรสชาติบางอย่างที่เราไม่ต้องการให้มันออกมาเด่นเกินไปได้ แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อุณหภูมิมันไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ มันเป็นแค่ตัวแปรหนึ่งในระบบการสกัดที่ซับซ้อนมาก ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับปัจจัยอื่น ๆ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับการคั่ว ขนาดบด ความหนาแน่นของเมล็ด เวลาที่ใช้ชง หรือแม้แต่รูปทรงของดริปเปอร์ ทุกอย่างมันทำงานสัมพันธ์กันเป็นระบบเดียวกันครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะเอาทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยมาดูกันในโลกของความเป็นจริงเลย ในส่วนสุดท้ายของเรา ความจริงที่เกิดขึ้นในดริปเปอร์กับเรื่องของการสูญเสียความร้อนที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยครับ อุณหภูมิในกาต้มน้ำไม่ใช่อุณหภูมิที่ใช้ชงกาแฟจริง ๆ ตัวเลขที่เราเห็นบนเทอร์โมมิเตอร์ในกาน้ำร้อนอ่ะ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้นแหละครับ คือทันทีที่เราเทน้ำออกจากกาต้มน้ำเนี่ย อุณหภูมิมันก็drop ลงไปแล้วนะ ระหว่างที่น้ำเดินทางผ่านอากาศมายังดริปเปอร์เนี่ย มันจะเสียอุณหภูมิไปประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียสเลยครับ แล้วพอเจอกับผงกาแฟที่อุณหภูมิห้องเข้าไปอีก คราวนี้แหละครับ คือการสูญเสียความร้อนครั้งใหญ่เลย อุณหภูมิจะหายไปอีกประมาณ สามถึงสิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อให้เราสตาร์ทด้วยน้ำเดือดร้อยองศาเป๊ะๆ พอผ่านการสูญเสียความร้อน สอง ด่านนี้ไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิที่ใช้สกัดกาแฟจริง ๆ หรือที่เราเรียกว่าอุณหภูมิในสเลอรี่ มักจะลงมาเหลืออยู่แค่แถวๆ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งมันคือช่วงอุณหภูมิที่ดีที่สุดสำหรับการสกัดพอดีเป๊ะเลย การใช้น้ำเดือดจึงไม่ใช่ความเสี่ยงนะครับ แต่มันคือการชดเชยเพื่อให้ได้อุณหภูมิสกัดที่แม่นยำขึ้นต่างหาก สุดท้ายแล้วจะเห็นว่าความร้อนไม่เคยทำร้ายกาแฟเลยครับ มีแต่ความไม่เข้าใจของเรานี่แหละ ที่ทำร้ายมัน การชงกาแฟจริง ๆ แล้ว มันเลยไม่ได้เกี่ยวกับการปรับอุณหภูมิขึ้นขึ้นลงลงแต่มันเกี่ยวกับการปรับความเข้าใจของเรา ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของเมล็ดกาแฟที่อยู่ตรงหน้า และเมื่อเราเข้าใจมันอย่างแท้จริงแล้ว อุณหภูมิก็จะไม่ใช่ตัวเลขที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นภาษาที่เราใช้พูดคุยกับกาแฟอย่างงดงามและตรงไปตรงมาที่สุดครับ